วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีร้อยเอ็ด เข้าร่วมโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยเข้าร่วมสนองพระราชดำริเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงปลูกลำดวนแดง ซึ่งเป็นพันไม้ในสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนในปัจจุบัน เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ในการประชุมวิชาการระดับชาติ องค์การเกษตรกรในอนาคตแห่งประเทศไทย ในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด โดยการนำของผู้อำนวยการ ดอกเตอร์ชาติชายเกตพรหม ผู้อำนวยการวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีร้อยเอ็ด โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อพสท งานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน สวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีร้อยเอ็ด ครูเสน่ห์จิตกิตตินานนท์ ครูวิทยาฐานะครูเชี่ยวชาญ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีร้อยเอ็ด การดำเนินงานของวิทยาลัย กรอบที่ สาม การสร้างจิตสำนึก กิจกรรมที่ เจ็ด สร้างจิตสำนึกการอนุรักษ์ทรัพยากร เป็นสมาชิกตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีร้อยเอ็ด รหัสสมาชิก เจ็ด สี่ห้าหนึ่งเจ็ดศูนย์ ศูนย์ศูนย์สอง เจ็ด หมายถึง ดำเนินงานกิจกรรมที่ เจ็ด สี่ห้าหนึ่งเจ็ดศูนย์ หมายถึง รหัสไปรษณีย์ที่สถานศึกษาตั้งอยู่ ศูนย์ศูนย์สอง หมายถึง เป็นสถานศึกษาแห่งที่สอง ที่เป็นสมาชิกในพื้นที่รหัสไปรษณีย์เดียวกับของอำเภอทวัดบุรี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง คือโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์ทวัดบุรี วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีร้อยเอ็ด ผ่านการประเมินได้รับพระราชทาน ป้ายการดำเนินงานสนองพระราชดำริ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และดำเนินงานมาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีร้อยเอ็ด มีพื้นที่งานสวนพฤกษศาสตร์ สาม ไร่ แบ่งเป็น สอง โซน ประกอบด้วย โซน A มี สาม ส่วนย่อย เอ หนึ่ง บริเวณหน้าเสาธง เอ สอง บริเวณหน้าอาคารโซนอำนวยการ เอ สาม บริเวณอาคารสำนักผู้อำนวยการ โซน บี มี สาม ส่วนย่อย บี หนึ่ง บริเวณหน้าแผนกวิชาบริหารธุรกิจ บี สอง บริเวณหน้าห้องประชุมสาเกต บี สาม บริเวณหน้าห้องเกียรติยศ พื้นที่ด้านข้างห้องยาวไปด้านหลังจนถึงหอประชุมดอนแดง พืชที่ขึ้นทะเบียนพันไม้ เริ่มต้นขึ้นทะเบียน หนึ่งร้อยสอง ชนิด ปัจจุบันมี หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ชนิด สวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน สวนสมุนไพรที่ฐานเรียนรู้ ศูนย์เรียนรู้ พืชสมุนไพร มีจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ ชนิด พืชศึกษาได้แก่ หญ้านาง พืชสนใจได้แก่ ฟักข้าว พืชอนุรักษ์ได้แก่ ต้นตูมกา ด้านข้างบริเวณอาคารเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืช ปัจจุบันวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีร้อยเอ็ด ได้รับการจัดสรรงบประมาณประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรม จำนวนบุคลากรทั้งหมด เก้าสิบสี่ คน จำนวนนักเรียนนักศึกษาทั้งหมด สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด คน โครงการสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีร้อยเอ็ด แหล่งเรียนรู้ตลอดชีวิต เป็นโครงการที่สอดคล้องการดำเนินงานในกิจกรรมที่ เจ็ด กิจกรรมสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์ หนึ่ง โครงการสร้างสวนพืชสมุนไพร สอง โครงการศึกษาความหลากหลายทางธรรมชาติของสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อสร้างแหล่งเรียนรู้สวนพืชสมุนไพรมากค่า สอง เพื่อศึกษาความหลากหลาย สัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก ในวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีร้อยเอ็ด เป้าหมาย หนึ่ง สวนพืชสมุนไพรจำนวนหนึ่งแห่ง พืชสมุนไพรจำนวน สองร้อย ชนิด สอง ศึกษาชนิดสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกในวิทยาลัยและชุมชนจำนวน ห้า ชนิด เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้จำนวนหนึ่งแห่ง โดยปลูกพืชสมุนไพรในวงบ่อจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ชนิด มีการจัดการระบบน้ำแบบน้ำหยด มีป้ายแสดงข้อมูลพันไม้ประจำพืชสมุนไพรแต่ละชนิด โครงการศึกษาความหลากหลายทางธรรมชาติของสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก อยู่ในระหว่างดำเนินการ สำรวจชนิดของสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกและสัตว์เลื้อยคลานที่มีในวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีร้อยเอ็ด ปัญหาและอุปสรรคในการดำเนินงาน หนึ่ง งบประมาณ สอง สภาพแวดล้อม สาม ระบบน้ำมีปัญหา บทบาทภาคีที่มีส่วนร่วม หนึ่ง เขื่อนวชิราลงกรณ์ จังหวัดกาญจนบุรี สอง ผู้ปกครองนักเรียนนักศึกษา สาม นักเรียนนักศึกษาทั้งในระบบและนอกระบบ การบูรณาการในการเรียนการสอนรายวิชา หนึ่ง วิชาพฤกษศาสตร์ สอง วิชาหลักพันธุศาสตร์ สาม วิชาโครงการ สี่ วิชาหลักพืชกรรม ห้า วิชาการผลิตไม้ผลไม้ยืนต้น หก วิชาวิทยาศาสตร์และการแปรรูปอาหาร เจ็ด วิชาสัมมนาสัตวศาสตร์ แปด วิชาโรคพยาธิและสัตว์ศัตรูปลา เก้า วิชาคอมพิวเตอร์และสารสนเทศเพื่องานอาชีพ เข้าร่วมจัดนิทรรศการตามโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อพสท หนึ่ง งานประชุมวิชาการและนิทรรศการทรัพยากรไทย ชาวบ้านไทยได้ประโยชน์ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ถึงวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน ศูนย์หนองระเวียง ตำบลหนองระเวียง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา สอง งานประชุมวิชาการและแข่งขันทักษะองค์การเกษตรกรในอนาคตแห่งประเทศไทย ระดับชาติ ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด ระหว่างวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสุราษฎร์ธานี ฟักข้าว มหัศจรรย์สมุนไพรไทย ทรัพยากรไทย ชาวไทยได้ประโยชน์ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีร้อยเอ็ด ขอน้อมนำและสืบสานปณิธานในการสนองพระราชดำริ โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น อันหาที่สุดมิได้